เห็นบ่พี่น้อง สวัสดีจ้า มาเก็บผักอันนี้พี่น้องผัก Rainkohl นี่นะ อัน เพิ่นสิเบิดแล้วล่ะจ้ะนี่ สิเบิดหนาเพิ่นแล้วพี่น้องจ้า อืม จะสิเบิดหนาเพิ่นแล้วพี่น้องมาเด้อมาเก็บนำกันจ้า เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อน อืม มาเก็บนำกัน ใกล้สิเบิดหนาเพิ่นแล้วพี่น้องจ้าเงินเล่นมาเก็บ อืม เก็บไปไว้อันสกิน งามงามพี่น้องงามคักงามแน่ อืม อันซ่อน บ่จักคำสิเก็บหลายคักหลายแน่พี่น้องจ้านี่อืม ก็จะสิออกดอกแล้วเนาะก็สิเบิดนาเพิ่นแล้วเนาะ อืม กินได้อยู่นี่ อืม งามงาม ไปเก็บปลาคุณพี่น้องจ้า อากาศดีๆมาหาเก็บผักคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ้า มาเด้อ เอฟ ซี เก็บนำกันจ้า รัวๆเลยพี่น้องหลายคัก ผัก Rainkohl มันก็เป็นดอกแล้วบ่ได้กินแล้วหายากแล้วสิเบิดแล้วเด้จ้ะ อืม อืม ไม่หลาย มาเด้อ เอฟ ซี มาถือกระสอบซอยแน่มื้อนี้จ้ะหลายคัก อืม อืม น่ะเห็นบ่เพิ่นออกอันนี้แล้วพี่น้องนี่มันก็สิเบิดแล้วเนาะสิเบิด ไปตามเดือนตามดาวของเพิ่นแล้วตาม เออ อายุขัยเพิ่นแล้ว <laughs> อืม อันเพราะว่าเพิ่นเป็นยอดปลายเพิ่นแหลมแล้วเนาะมันก็สิออกดอกตัวบัดนี้ ออกดอกออกหยังตัวบัดนี้ ปีหน้าพุ่นแล้วบาดที่นี่ยังสิได้กินอีกพี่น้องจ๋า อืม ปลานี่ อยู่เทิงภูเทิงอันโพนพี่น้องจ๋าปีนโพนขึ้นมาเก็บ มาเด้อ เอฟ ซี มาเก็บนำกันจ้าสุหมองสุบอน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่ ตามเก็บน้ำทุกอันทุกผัก <laughs> ขอบคุณทุกอกทุกน้ำใจ เอฟ ซี อยู่สุหมองสุบอน จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องจ้า <laughs> ยายเมฆก็เลย เบิดผักเก็บแล้วก็ หาแนวใหม่บัดนี้เนาะพี่น้องจ้าเบิดหน้าผักแล้ว อืม แล้วยังกับถ้าเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้อง รอดูตอนต่อไป ละครเรื่องใหม่ <laughs> หนังตอนใหม่เรื่องใหม่ เก็บผักผักก็สิเบิดแล้วเบิดหนาเพิ่นแล้ว <laughs> พุ่น บ่ได้ไกลจากบ้านเด้พี่น้อง <laughs> อยู่เทิง อยู่เทิงโน่น <laughs> นี่เห็นบ่มันออกแหลมๆนี่พี่แต่มันสิออกดอกแล้วไหมปล่อยเพิ่นมันออกดอกแล้วพี่น้องนี่ อืม ปล่อยมันออกดอกแล้ว อุ้ยมึงปลานี่เนี่ย อีแม่ข่อยเออ แม่นเบิดนี่ลมพัดเพิ่นงามเลยอัวหลายเนาะ เพิ่นอัวหลายจนหักเบิด อืม พุ่นน่ะแม่นเบิดนี่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่นเบิดทายสุเบิ่งแม่นผักอันเดียวเบิดนี่นะ มันอัวหลายเนาะ งามคักป้านี่ สะออนสะออน พุ่นน่ะ งามป้านี่งามพุ่น นี่ก็พ่อไปหาเบิ่งผักแนวใหม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ หาเบิ่งผักแนวใหม่ มันงามคักคักเนาะ เป็นอัว ภาษาอีสานมันเฮาอัวบ่งามหลายพี่น้อง <laughs> เอบนี่ งามหลายเพิ่นเอิ้นอัวพู้นน่ะ ไปพี่น้องไปหาเบิ่งผักแนวใหม่นำกันจ้า นี่พี่น้อง ผักหูแมวพอบพริกกะอีหยังนี่แหละข้อยก็ลืมชื่อเพิ่นนี่ที่ข้อยเก็บลงคลิปดูๆในต้นนี่เพิ่นยังบ่แก่เที่ย ถ่ายมันอีกต้นหนึงนี่พี่น้องนี่ ขมอำลำเด้นี่พี่น้องนี่ ข้อยเคยเก็บซ่อมดอกเพิ่นลงอันคลิปหลายเที่ยอยู่ดอกจ้ะนี่ กินได้จ้ะ ขมอำลำสำหรับผู้มักขมบ่มักขมกินบ่ได้เด้อพี่น้องนี่นะ ข้อยเคยเก็บลงคลิปอยู่ดอกซ่อมดอกเพิ่นนะจ้ะ เบิ่งชัดๆต้นอ่อนเพิ่น ดอกเหลืองๆหั่นล่ะพี่น้อง เป็นลักษณะนี้ โกนๆ คล้ายๆใบฟันสิงโตค่ะบ่แม่น นี่ สิเบิดหน้าเพิ่นละไปไปหาผักแนวใหม่บัดนี้พี่น้อง ขึ้นโพนเนี่ยโอ้โหสูงคัก เนี่ยพี่น้องดอกพวงไข่มุกนี่นะข้อยก็สิมาตอบ อันคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นถามข้อยว่า กินได้ติว่าซั่นกินได้พี่น้องเพิ่นสิออกขมๆคือผักสะเดานี่เด้อนี่กินได้จ้ะ ยอดพวงไข่มุก ดอกเพิ่นก็กินได้ยอดเพิ่นก็กินได้พี่น้องเพิ่นขมนี่ ถ้าผู้บ่มักขมสิกินบ่ได้พี่น้องจ้านี่นะกินได้จ้ะบ่เบื่อ ยอดพวงไข่มุกจ้ะนี่นะ กินได้นี่ เนี่ย ลวกขมคักนี่ข้อยก็เคยกินเคยลงคลิปหลายคลิปแล้วจ้ะ งามเลยผักลิ้นปี่ ผักกาดน้ำมันแหละพี่น้องแล้วต้องเอิ้นคือว่าแหละเนาะงามคักนี่ เก็บเอาเบิดละกินได้ <laughs> งาม นี่พันธุ์สีขาวพี่น้อง ดีนะมันยังบ่ได้ยังบ่ได้แก่เบิดเนาะพี่น้องจ้ะเพิ่นยังอ่อนๆก็มี อืม จักหน่อยก็สิเบิดยามเพิ่นคือว่าล่ะเนาะ ผักอันนี้ออกซุหม่องซุบ่อนดอกพี่น้องแต่กินแซ่บยอมรับอยู่ว่ากินแซ่บพี่น้องช่วงนี้เขาก็ เก็บไปกินดุอยู่ดอก กินแซ่บ กรอบหวาน ไปลวก ไปนึ่งกับแก้วกับป่น ใบจะเป็นนุ่มๆ อืม พามาเก็บพันธุ์สีน้ำตาลบัดนี้พี่น้องจ๋า โอ้โอ้ งามคักดงเพิ่นที่นี่ป่านี่ อืม อืม แดดแดดพี่น้องเห็นบ่ อืมคุณนะ อืมแม่นเบิด แม่นเบิดเลย เด้ ยอดเพิ่นนี่จังสิก็กินได้นี่พี่น้องนี่ อืม อืม อืมกินได้จ้ะนี่ นี่แหละกำลังพอดีแซ่บ อืม มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุหม่องสุบอน มาเก็บผักป่านำกันอีก อืม ปีนโพนนี่ละเก็บนี่ อืม ปีนโพนเก็บปุ๊บ อืม ปีนโพนเก็บเพชรเอ้ยเพชรผักป่า ปีนโพนเก็บผักป่า อืม อืม เดี๋ยวเห็นผู้บ่าวฝรั่งทำงานผลพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเห็นเบิดเลยโพนนี่ ผู้สาวไทยเฒ่าเก็บผักป่า อืม อืมนี่ งามคัก หักดังเปาะเปาะเปาะเลยนี่ อืม นี่ผักนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องนี่เคยทายลงในเมืองแล้วนี่กินได้จ้ะนี่ ผักกาดน้ำอืมกินได้จ้ะ อืมขอสิทายดอกสู้เบิ้งพี่น้องนี่ดอกเพิ่นนะ นี่พันธุ์สีน้ำตาลนี่พี่น้องเพิ่นออกดอกแล้วนี่นี่เดี๋ยวเพิ่นแห้งมาหูดเอาในเพิ่น ไปหาปลูก หาว่านบ้านเฮาก็ได้นี่ นี่พี่น้องดอกเพิ่นสิเป็นจังซี่ละจ้ะนี่ นี่เพิ่นออกดอกเบิดแล้วนี่ทายดอกสู้เบิ้งจ้ะนี่ดอกเพิ่นจ้ะ ดิซุ่มเป็นดอก นี่พี่น้องนี่ดอกจังซี่ เนี่ยเก็บไปขั่วใส่ไก่แซ่บคัก แล้วก็สิเก็บเอาดอกเอายอดมุกๆไปเพิ่นกัน ขั่วใส่ไก่ใส่เนื้อ เด้อ เอฟ ซี มาถือถุงปุ๋ยซอยในมือนี่ <laughs> นี่ ขั่วใส่ไก่ใส่เนื้อเข้ากันคัก หนึ่งกินก็แซ่บพุ่นนะมันเป็นดอกเบิดแล้วพี่น้องจ้าพุ่น ดอกซ้อมดอกตอกับพ่อกินได้อยู่ ท้ายผักกาดน้ำอีก ดอกเพิ่นให้สู้เบิ่งอีกพี่น้องนี่เลย กินได้แล้วจ้ะนี่น้ำต้นเพิ่นเป็นจังซี่ผักกาดน้ำ ใบซอยจ้ะบนใบใหญ่นี่กินได้จ้ะ โอ้ยพุ่นอัน ออกซ่อมดอกเบิดแล้วพี่น้องจ้ะ เป็นซ่อมดอกเบิด นี่เพิ่นบ่คันได้ออกคักนี่พี่น้องนี่ นี่ อ่อนๆเลยนี่ มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บผักอันนี้ล่ะไปให้อันหมู่พี่น้องจ้า อือผักแนวอื่นคือสิบ่ได้ไปเลาะดอกติเบิ่งทรง เก็บแต่ผักไอ้โคนนี่ล่ะไปให้หมู่มื้อนี้ อือ ขัวใส่เนื้อใส่ไก่อือเว้าอีกก่อนเว้าแต่คำเก่าเพิ่นก็ว่าให้อีกดอกเนาะ มาเด้อ เอฟ ซี ซุหม่องซุบ่อนมาเก็บนำกันจ้า น่ะเห็นบ่งามคัก อืม แม่นเบิด นี่น่ะเอาไปคั่วแซ่บ ข้อยข้อยคิดว่าอยู่ประเทศไทยเราคือสิมีอยู่เนาะผักอันนี้แม่นบ่พี่น้องจ้า ผู้ใดเคยเห็นอยู่ประเทศไทยบ่แคปคอมเมนต์มาบอกอันยายเมแหน่เด้อ ข้อยสิบ่ได้เอาเม็ดเพิ่นเมีย คันมันอยู่บ้านเรามี แต่ว่าข้อยว่าหรือว่าข้อยเคยเห็นอยู่บ่จักเนาะข้อยก็จำบ่ได้ อืม นี่ อืม อืม หลายคักงาม อืม งามงาม ยอดอัวรั่ว ดอกอันนี้งามงามน้องครูเจาะเพิ่น สวยงาม ดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่า นี่ผัก นี่ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่ นี่ สำหรับยายแม่ ศึกษาก่อนเก็บก่อนกินเด้อพี่น้องกินได้คือกันนี่เพิ่นหัวตะขึ้นใหม่ๆอยู่นี่ นี่ข้อยว่าสิบ่เก็บแล้วเห็นเพิ่นงามอ้วรั่วอยู่ เอ้ย เอาไปลวกซะแล้วเนาะ ออกขมๆอำลำ ว่าสิบ่เก็บก็กดบ่ได้เก็บก่อน อืม อืม เก็บทุกผักที่กินได้คือเพิ่นว่าหั่นบ่เนาะพุ่นน่ะ เพิ่นหาแต่สิขึ้นใหม่พี่น้องจ้ะอืม ผักอันนี้ก็มี ปาดพาปีนขึ้นมาทั้งโพนในป่า อืม เบิ่งอยู่ทางนอกอันแสงแดดเนาะพี่น้องเบิ่งนี่งามคักนี่ อดบ่ได้เก็บทันตัว อืม ครับมีแต่ผักกาดป่าทั้งนั้นพี่น้องผักปลอดสาร เก็บนี่ก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้วล่ะจ้ะ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเมลี่จ้ะอืม อืม ได้หลายคัก กินบ่ไหวแล้ว <laughs> มีผู้อยากกินอันผักอันนี้อยากลองกินเพิ่นว่าเด้เก็บมาใส่กินเบิ่งแหน่ว่าซั่น Rainkohl นี่ จัดให้จัดให้ ได้คลิปอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ได้คลิปอีกแล้วจ้า บ่อึดบ่อยาก อืม บ่อึดบ่อยากคันสิเอาผักอันนี้นะมันพอได้กินอยู่ดอก อืมอืม อืม หาไปหาหม้องต้นใหญ่ๆพี่น้องจ้ะ นี่เป็นต้นน้อยอยู่เนาะ นี่มันต้นน้อย อืมนี่ พอได้กินอยู่ผักอันนี้นะ เพิ่นเห็นข่อยลวกข่อยนึ่งเพิ่นว่า คือสิเป็นตาแซ่บเอามาเก็บมาให้ซิมมึงดูว่าซั่น <laughs> แซ่บหั้นแหล้ว อืม ถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนาป่าให้เพิ่นเบิ่งกันเพิ่นแฮ่งว่าถ่ายแต่มือให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> แดดแดดพี่น้องจ๋าแดดคักแดดแน่ไปลุยต่อพี่น้อง เบิ่งถ่ายทุ่งนาให้เบิ่งพี่น้องแดดแดดสัดๆย่างหาผักพี่น้องจ๋า อืม ได้ผักหยังก็สิเก็บคือเก่านั่นล่ะ อืม ยังบ่พอจักต้นอยู่ แดดคักแดดแน่ อืม อืม บ่ค่อยอั่นนี่แล้วเดะย่างหาไกลๆยังพ้อพี่น้อง บ่ค่อยหลายแล้วช่วงนี้ นี่ละไปแกงกำลังหวานดีนี่จั่งซี้ ยอดเพิ่นจั่งซี้ ไปแกงไปนึ่งกำลังหวานกรอบดีพี่น้อง ยอดจั่งซี้นี่ กำลังดี อืม ย่างมาตั้งไกลยังบ่พ้ออืม เดินมาตั้งไกลค่อยมาเห็น เสียงเรือบินสิไปไสเนาะ เดี๋ยวที่ เอฟ ซี เพิ่นถามมานะ เพิ่นว่าเป็นต้นอัน สีน้ำตาลใบโคนๆแม่นจ้ะนี่เนี่ยนี่ก็กินได้จ้ะพันธุ์สีน้ำตาลนี่มันกำลังสิออกดอกนี่นะ นี่นะ เพิ่นพวกแต่สิออกดอกอืม ลักษณะต้นเพิ่นนี่เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่นี่นี่ นี่เป็นโคนๆนี่ข้างใต้เพิ่นนี่นะ เห็นบ่เป็นโคนๆนี่ แดดส่องบ่เห็นคักเนาะ อืม ถ่ายตรงนี้ให้เบิ่งชัดๆพี่น้องนี่เด้ นี่ ใบโคนๆดอกนี่เด้ นี่ต้นสีขาวนี่ เอฟ ซี เพิ่นถามมันสิมีสองสายพันธุ์พี่น้องอืม สีน้ำตาลอันนี้สีขาว ผักไรโคนนี่นะ อืม นี่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะลักษณะของผักอันนี้นะ ก็เห็น YouTube ช่องหนึ่งเพิ่นเอาไปดองฝรั่งแหมพี่น้องจ้ะ ดองใส่ขวดเลยกินแหม จักเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่นะ เห็นชัดบ่จ้ะ อืม ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะใบขนๆนุ่มๆดอกพี่น้องอืม พันธุ์สีน้ำตาลก็คือกันพันธุ์สีเขียวก็คือกัน ท่อนแดดเนาะนี่นะ เป็นนุ่มๆดอกใบเพิ่นน่ะเป็นขนๆ อืม นี่ต้นน้อยเพิ่นน่ะเป็นจั่งซี้นะเห็นเด้ ถ่ายสู่เบิ่งนำจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเนาะ ถ่ายสู่เบิ่งชัดๆ นี่ สีน้ำตาลสีขาว นี่ มื้อนี้ก็ยังโชคดีได้มีอันนั้นมัน <laughs> หมู่คนลาวเพิ่นอยากกินอยากลองกินเบิ่งก็ได้มาเก็บ แต่ก็ต่างเก็บอันให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อมว่าลักษณะต้นมันเป็นจั่งใดกอเป็นจั่งใดหั้นนะถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอฟ ซี เพิ่นถามเนาะ อืม นี่ พันธุ์สีขาวอันนี้ เพิ่นว่าเขาคือหักเอาแต่ยอดมันเพิ่นแก่พี่น้องหักหักไปอันยาวเลยก็แก่ มันแข็งแหมกินบ่ได้คือเก่าจะสิหักไว้เฮ็ดหยังเนาะจ้ะ เขาเลยหักเอาแต่ยอดเพิ่น นี่เด้ นี่ล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะลักษณะของมันจ้ะ ผักไคร้โคนบ่เพิ่นเอิ้นเขาแฮ่ง <laughs> ลิ้นแฮ่งแข็ง นี่พันธุ์สีขาวพี่น้อง ว่าก็ยังบ่จบเนาะมื้อนี้ข่อยก็โชคดี มีผู้อยากกินได้มาเก็บได้มารีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อม อืม เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะว่าเป็นต้นจั่งใดอือ นี่กำลังแซ่บเลยพี่น้องนี่กำลังพอดีเลยนี่ นี่ โอ้ย หักเปาะเปาะเปาะเลย อืม ลางหม่องก็ออกเป็นดง ลางหม่องก็หม่องละต้นสองต้นพี่น้อง นี่ กำลังพอดี อุ้ย หักเปาะเปาะเลยนี่ อืม หักเปาะเปาะ อืม นี่พันธุ์สีขาวด้วยจ้ะ นี่ อันนี้คือพันธุ์สีขาวอุ้ย แดดคักเนาะ อืม กำลังสิออกดอกอือ นี่คือพันธุ์สีขาวกิน อร่อยคือกันพี่น้อง อืม จ้ะ พันธุ์สีขาว อืม นี่แหละพี่น้องอืมให้เบิ่งอีกก้อนนี่ยอดเพิ่นนี่อันอันนี้เพิ่นกำลังสิขึ้นดอกจ้ะนี่ นี่พันธุ์สีขาวจ้ะใบนุ่มๆสังเกตบ่นี่บ่ยากดอก เวลาเราไปเอาไปลวกเลยพี่น้องกรอบ ลวกแล้วลวกแล้วเราเอาไปนอกน้ำเย็นนะพี่น้องอยากแซ่บนะหรือเราสิไปแกงออกแกงอ่อมก็แซ่บพี่น้อง แนะนำให้กินสุกเด้อจ้ะ เออบ่ให้กินดิบจ้ะ อืมเพราะผักอันนี้ผักกินสุกพี่น้องเอาไปคั่วอ่อมแกงอ่อมอืมใส่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลา เนื้อหยังก็ว่ากันไปพี่น้องนี่นะผักอันนี้นะ มื้อนี้ก็โชคดี <laughs> ว่าอีกก่อนก็ได้มาหาเก็บมา ไปให้เพิ่นกินน้ำเพิ่นอยากได้นะเพิ่นอยากกินหมู่ข่อย ได้ได้มารีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ซุ่มหนึงนี่นี่นี่เพิ่นกำลังสิขึ้นดอกนี่จ้ะนี่ นี่เพิ่นน่ะต้นน้อยเนาะนี่ จังสิเราไปคั่วพี่น้องนี่เอาไปคั่วแห้งแซ่บคักเด้อนี่จ้ะเก็บเอาแตะยอดเพิ่นจังสิ นี่ อันข่อยบ่เด็ดเอาแก่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นแข็งนี่ นี่เอาอ่อนๆจังสิยอดเพิ่นนี่ นี่เห็นบ่เพิ่นกำลังสิออกดอกนี่ ออกดอกอันดอกบ่ทันได้บานกินได้พี่น้องดอกตุ่มๆนะ อร่อยคือกันจ้ะนี่